สมัยนี้นะครับวิวัฒนาการของครีมกันแดดเนี่ยก็ไปไกลแล้วนะแบบเมื่อก่อนเป็นครีมใช่ไหมครับมาทาหน้าเดี๋ยวนี้เขาสะดวกมากขึ้นนะไม่ต้องเปื้อนมือนะครับก็คือเป็นแบบ stick นั่นเองก็ตัวนี้เป็นของ Ice lerskin นะครับเป็น SPF 50 บวกนะครับแล้วก็ PA บวก3ตัวนะเดี๋ยวมาลองใช้ให้ดูกันนะครับง่ายๆเนี่ยเป็น stick แบบนี้นะแล้วก็มีฝาปิดแบบนี้นะแล้วก็ง่ายๆนะครับเวลาเราล้างหน้าให้สะอาดนะแล้วก็ทาครีมบำรุงต่างๆนะครับตอนสุดท้ายเนี่ยก็คือทา stick กันแดดลงไป ก็เนี่ยก็คือแบบหมุนได้ด้วยนะก็คือโอ้โหสุดยอดมากนะครับเดี๋ยวทาให้ดูกัน เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนฟิล์มบางๆนะครับทาแล้วก็เขาจะแนะนำให้ทาก่อนเจอแดดเนี่ยประมาณ15นาทีนะเพื่อประสิทธิภาพที่ดีที่สุดนะครับ กลิ่นนี้กลิ่นชอบมากเลยหอมอ่อนๆนะครับรู้สึกว่าแบบสบายมากเลย เนี่ยแล้วก็ทาไม่เปื้อนมือนะชอบมากเลยนะครับแล้วก็สามารถเก็บได้นะสำหรับใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมปักพิกัดเอาไว้ให้นะนี่ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ